ผมว่าภาพยนตร์ไทยอ่ะไปถึงระดับโลกมาหลายครั้งแล้วนะครับผมแต่เพียงแต่มันไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ไปปุ๊บแล้วก็หายไปไปปุ๊บแล้วก็หายไปไม่นานมานี้ภาครัฐเริ่มสนับสนุนมากขึ้นเนาะผมเชื่ออย่างยิ่งว่าด้วยความสามารถของคนไทยสามารถผลักดันให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยไปถึงระดับโลกได้แน่นอนครับผมเพียงแต่มันต้องต่อเนื่องจริงๆครับ
ตำแหน่งหนูอะไรนะตำแหน่ง
ตำแหน่งอนุกรรมการ
รองนายก
รองนายก
อ๋ออันนั้น รองหัวหน้าสมาคมนักแสดง ใช้คำว่ารองนายกมันก็แบบ
รองหัวหน้า มันดูเขินๆเออ
เขินๆนิดนึง ครับผมครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างเราเห็นบรรยากาศ
ผมว่าโอเคเลยนะครับ เนื่องจากว่า 16 ปีเนาะกลับมาจัดใหม่อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเป็นการเตรียมงานการเตรียมตัวได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่า performance สุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เปิดเนาะอย่างชัดเจนคือธี่หยด3นะครับรู้สึกว่านักแสดงทุกคนก็เก่งมากๆ แล้วก็ทีมงานทุกท่านก็เก่งมากๆครับที่ทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้
แล้วก็ตัวเราภูมิใจกับงานวันนี้ยังไงบ้าง
อย่างวันนี้ก็
ภูมิใจมากๆครับผมรู้สึกว่ามันเป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เรา สุดท้าย goal เนี่ยคือต้องการให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนาะไปถึงระดับโลกให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่มี film festival เป็นของประเทศตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้ว
เพราะอย่างการจัดงานวันนี้ค่ะก็ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ครับ
ศิลปินมาร่วมเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
เรามองว่ามันจะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยยังไงได้บ้างคะ
ผมมองอย่างนี้ครับ film festival เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องการให้หนึ่งไม่ใช่แค่โชว์ภาพยนตร์ในของประเทศไทยในงานเนาะแต่เราต้องการดึงให้ภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาร่วมงานเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะมี marketplace เกิดขึ้น จะมีการคุยการซื้อขายลิขสิทธิ์อะไรกันเกิดขึ้นไม่พอ เราจะยังได้ connection จากหลายๆ กลุ่ม talent ทั่วโลกมาคุยกันมา discuss กันมาร่วมโปรเจกต์กันมา collaboration กัน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับไม่ใช่แค่การมาดูหนัง ดูหนังก็สำคัญแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าสำคัญที่สุดครับ
อย่างทางสมาคมของเราได้มีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าในฐานะสมาคมนักแสดงแล้วอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยจัดงานกันขนาดนั้น แต่มันจะเป็นในแง่ของการร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ในการเป็นกระบอกเสียงสำคัญมากกว่า
อืม
หรือว่าการมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะเชิญชวนพี่ๆนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากจะผลักดันตรงไหนต่อไหมคะ ตัวนนกุลเองเรามองช่องทางไหนไว้
มองช่องทางไหนไว้ ผมว่าต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปครับ สุดท้ายแล้วสมาคมนักแสดงก็เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานเนาะ ผมว่าหัวเรือที่สำคัญและอยู่มานานแล้วจะเป็นสมาคมผู้กำกับซะมากกว่าครับ สุดท้ายแล้วมันต้องไปด้วยกันเนาะ มันไม่สามารถคนใดคนหนึ่งไปได้ สุดท้ายแล้วมันต้องเกิดการประชุมกันเกิดขึ้น เพื่อให้มันเป็นองค์คาพยพเดียวกัน
เรียกว่าอยากให้มีอย่างนี้ทุกปีเลยไหมครับ
ควรจะมีนะครับ ควรจะมีทุกๆปี เพราะว่าผมสุดท้ายภาพยนตร์แต่ละประเทศ ก็จะมีทำใหม่ๆทุกปี เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราก็ควรจะมาแชร์สิ่งนี้ด้วยกันทุกๆปีครับ
อย่างปีนี้ค่ะ ภาพยนตร์ไทยก็คือประสบความสำเร็จหลายเรื่องบางเรื่องก็คือแบบระดับโลกอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ครับ
เรามองว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยแบบผลักดันหรือส่งเสริมบ้านเราได้ยังไงได้บ้าง
สุดท้ายแล้วผมว่าพูดคำว่าสุดท้ายบ่อยจังเลย โอเคเอาใหม่ผมว่าภาพยนตร์ไทยอ่ะไปถึงระดับโลกมาหลายครั้งแล้วนะครับผมแต่เพียงแต่มันไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ไปปุ๊บแล้วก็หายไปไปปุ๊บแล้วก็หายไปแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่นานมานี้ภาครัฐเริ่มสนับสนุนมากขึ้นเนาะและสิ่งนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกี่ชุดถ้าเกิดยังคงสนับสนุนนี้ต่อไปเรื่อยๆผมเชื่ออย่างยิ่งว่าด้วยความสามารถของคนไทยสามารถผลักดันให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยไปถึงระดับโลกได้แน่นอนครับผมเพียงแต่มันต้องต่อเนื่องจริงๆครับ
ตัวเราค่ะมีอยากจะเปลี่ยนบทบาทไหมอนาคตอาจจะเห็นเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้สร้างภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนนท์
ก็เป็นไปได้ครับจริงๆก็อยากทำอยู่ครับผมแต่ก็
อ่า
เดี๋ยวต้องค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับคือเราก็พยายามหาโอกาสอยู่แหละเพียงแต่อาจจะยังไม่เจอโอกาสนั้นครับ
งั้นแสดงว่าอนาคตมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือทุกคนก็ รอได้ใช่ไหมหมายความว่าแบบ
พอได้
รอรอ
อ๋อรอได้
รอดูเราบทบาทนั้น
ก็ถ้าทุกคนรอได้ก็รอเถอะครับ
น่าจะได้เห็น อ่า
<laughs> ผมมาได้อยู่แล้วครับผม
อาจเห็นพี่นนท์อีกในอีกบทบาทหนึ่ง
ครับผมหวังว่าอาจจะ